จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ช่วงแรกบัดนี้หลังจากกลับมาจากคำชะโนดแล้วแม่นบ่พวกเฮาก็สิไปฝากท้องไว้ไสว่าตีเฮียนงานค่ะ <laughs> แต่ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมานั่งฟังพระสวดก่อนส่วนฉันบ่ได้บุญอีหยังนำเพิ่นดอกค่ะนี่ค่ะข้าก็คนน้อยนี่ว่างมันบ่ได้ได้หญิงขันว่างมันมันแล่นไปไปทั่วแม่ล่าสุดสิแล่นไปตำบวกน้ำค่ะนั่งลงบวกน้ำโอ้ยดากเปียกเบิดอันนี้ก็สิเป็นกับข้าวในแลงนี่ค่ะที่แม่ครัวพากันจัดแต่งแบ่งบ่ายพากันเฮ็ดมื้อนี้ก็สิมีแจวมีป่นมีปลาลาดพริกมีน้ำยาข้าวปุ้นค่ะแล้วก็สิมีลวกผักก็สิเป็นแนวกินบ้านๆอีสานบ้านเฮานั่นล่ะหลังจากพระสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่บรรดาอ้ายก้อนแก้วก้อนค้ำบรรดาทุกคนก็พากันปรับแบบค่ะซอยกันซอยกันเตรียมโต๊ะเตรียมโต๊ะเตรียมเก้าอี้เสร็จแล้วก็หาพระเขาลงค่ะเลี้ยงแขกเลี้ยงคนแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการผ่านงานปู่ทวดมาแล้วแม่นบ่งานเผาน่ะอันนี้ก็สิเป็นการสวดค่ะคนก็เลยบ่ค่อยมาหลายหลังจากหาพระเขามาป่าแล้วเฮาก็สิเข้ามากินข้าวอยู่ในเฮียนค่ะแนวกินก็คือจังว่านั่นล่ะหลายอย่างมากเลยแม่ย่าก็รับหน้าที่นั่งกินข้าวไปพร้อมเอาหลายซ้ายไปพร้อมค่ะและนี่พวกเธอเบิ่งนี่ลูกไผนี่เอากินน้ำยาข้าวปุ้นนี่น่ะหญิงกินน้ำยาข้าวปุ้นน้ำผู้ใหญ่ได้น่ะนะกับกินผักเกษตรค่ะผักเพิ่นน่ะบอกเลยว่าน้ำยาข้าวปุ้นจานนั่นน่ะกินเบิดค่ะแต่ว่าโซสิเบิดนี่ย่องกินว่าซั่น <laughs> งานฌาปนกิจปู่ทวดแม่นบ่ถามว่าเสร็จแล้วแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังบ่ทันได้แล้วดอกเพราะว่าหยังตีเฮาก็สิทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นนำจังซี่นะผู้ที่ยืนอยู่นั่นก็สิเป็นพ่อปู่ผู้ที่นอนอยู่นี่ก็สิเป็นพี่สาวพ่อปู่ค่ะและผู้ที่นั่งกินอยู่นี่ก็สิเป็นน้องสาวหลาพ่อปู่ผู้ที่เลี้ยงปู่ทวดนั่นล่ะนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็สิมีตามนี่แหละแต่ว่าก็มีอีกอยู่แต่ว่าฉันบ่ได้ทายให้เพราะว่าบ่เห็นเขาเจ้า <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วแม่นบ่ฉันก็ต้องฟ้าวให้อ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำกลับมาส่งเด้เพราะว่าหยังตีฉันต้องขึ้นไลฟ์สดต้องถึงทำงานก่อนสองทุ่มนั่นนะบ่ได้เด้หญิงทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินเด้เฮาก็ต้องหาเงินเด้อ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำมาส่งพวกฉันไว้แล้วก็กลับมาเฮียนงานคือเก่าก็มาจัดแต่งแบ่งบ่ายซอยเขาเจ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่นล่ะเพราะว่าเวียกงานการสร้างก็ยังบ่ทันได้แล้วก็สิมาฟักเนื้อซอยเขาเจ้านั่นนะทุกคนก็ร่วมมือร่วมแรงแข็งขันค่ะซอยกันเฮ็ดดีดีแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมหญิงเอ้ยอันนี้เวลาตีห้าแม่นบ่อ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำมื้อนี้ตื่นแต่เช้าบักคักเลยเด้มาหยังว่าตีมาเก็บกระดูกค่ะมาเก็บกระดูกปู่ทวดเอาจริงๆปกติอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำพวกเธอบ่แม่นคนตื่นเช้าเด้แต่ว่ามื้อนี้มาค่ะย้อนว่านี่ล่ะนางอยากมาด้วยใจนั่นนะอยากมาเก็บกระดูกปู่เจ้าของเพราะว่าหยังตีฉันตื่นขึ้นมาหกโมงครึ่งบ่เห็นอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำแล้วเนาะเพิ่นมาพี่เนาะมางานตั้งแต่พี่เนาะก็มาฮอดเฮียนงานตั้งแต่ตีสี่ครึ่งแล้วตีห้าก็พากันมาเก็บกระดูกนั่นนะโอ้ยแล้วเบิ่งก็จังมันทายเอาคักเอาแน่เนาะสู <laughs> มีแต่ภาพแนวเดียวแล้วเบิ่งอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำพวกเธอถ้าเบิ่งมันทายเอาคักเอาแน่อันนี้ก็สิเป็นมีแต่บรรดาลูกๆหลานๆนั่นนะเก็บกระดูกปู่ทวดน่ะทุกคนก็ได้ซอยกันคนละไม้คนละมือเด้บอกมาแล้วก็คิดฮอดเนาะหญิงทุกๆปีเนาะตอนสงกรานต์น่ะก็ต้องไปสรงน้ำปู่ทวดนั่นนะปีต่อๆไปก็สิบ่มีอีกแล้วก็สิได้สรงดูกเด้บัดนี้นี่ล่ะเขาจังว่าเนาะหญิงสังขารคนมันบ่เที่ยงอีหลีบอกเลยว่าครอบครัวพ่อปู่ฉันนะตระกูลรัตนวิชัยน่ะเป็นตระกูลใหญ่อีหลีแล้วบรรดาลูกหลานเขาเจ้าน่ะมีแต่คนเรียนจบสูงๆมีแต่เป็นเจ้าเป็นนายกันสุคนเลยเด้ตระกูลพ่อปู่ฉันน่ะยอมใจเขาเจ้ายอมใจเขาเจ้าในการเลี้ยงลูกเขาเจ้าเลี้ยงลูกได้ดีกันอีหลีแล้วยามมีบุญมีงานมีหยังจังซี่เขาเจ้าก็สามัคคีกันตุ้มโฮมเอากันดีบ่ค่ะพิธีต่างๆที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นพิธีของอีสานบ้านเฮานั่นล่ะฉันก็บ่รู้คือกันฉันบ่สามารถอธิบายได้ <laughs> ก็เอาตามว่าเบิ่งไปตามภาพแล้วกันเนาะผู้ใดฮู้จักก็มาคอมเมนต์บอกเรากันเด้อว่าพระเจ้าพากันเฮ็ดอีหยังเพราะว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนั่งกะทายนั่งกะเก็บภาพมาให้ฉันเบิ่งนั่นแหมแต่ว่าฉันก็บ่รู้ว่าสิเว้าไปจังใดเพราะว่าฉันก็บ่ฮู้จักอันนี้ก็น่าสิเป็นการแบบว่าพิธีการรดน้ำสรงดูกแม่นบ่ถ้าฉันเบิ่งบ่ผิดนะแล้วก็สิพากันเอากระดูกไปบำเพ็ญส่วนกุศลติบัดนี้คือจังใด บอกเลยว่าตั้งแต่เปิดเพจตั้งแต่เฮ็ดคลิปมามีคลิปนี่ล่ะค่ะถ่ายทอดงานขาวดำมาตั้งแต่มื้อแรกจนมื้อจบค่ะถ่ายแบบอย่างละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนแล้วเบิ่งนี่ขนาดขั้นตอนเก็บดูก็มาเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งในเปียงก็บอกแล้วชีวิตฉันมันคือชีวิตติดคอนเทนต์คอนเทนต์ชีวิตประจำวันมันก็ประมาณนี้แหละหญิงถ่ายให้เบิ่งทุกอย่างทุกสิ่งค่ะแต่ว่าส่วนพิธีกรรมต่างๆก็ตามที่เห็นในภาพในคลิปนั่นแหละเด้อฉันก็บ่สามารถอธิบายได้ค่ะเพราะว่าฉันบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง <laughs> ยายก่อนจะมาพากเจ้าก็บ่ถามเพิ่นเนาะเอาตอนนี้พากมันก็ดึกแล้วเนาะสูฉันพากคลิปประมาณ สามสี่ ทุ่มแหมฉันก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังหลังจากเสร็จพิธีตอนช่วงเช้าแล้วแม่นบ่พิธีเก็บดูกนั่นน่ะอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิเลยไปเอาเขาอยู่โรงสีพร้อมเด้เพราะว่าหยังว่าตีเขาสองสอบนี่ก็สิให้น้องจอยกลับไปกินอยู่ปทุมค่ะเพราะว่าวันนี้อาจอยกับอายอดก็จะเดินทางกลับระยองแล้วโอ้แม่นสิมาระยองระยองทางใดเดี๋ยวนี้ปทุมค่ะ <laughs> และนี่สองพี่น้องข้านโกงโกโกงโกยออกจากห้องเอาส่งคือได้ใส่ส่งตัวนี้ว่ามันหยังดอกมือขึ้นก็คือจังว่านั่นล่ะมันนั่งน้ำก็ตอนที่ไปเฮียนงานนั่นล่ะหญิงย่างไปนั่งมองบวกน้ำมองน้ำขี้สีกนั่งเบบลงบัดนึงก็เลยได้เปลี่ยนเสียผ้ากันยกใหญ่แต่บ่เปลี่ยนเสียได้เปลี่ยนแต่ส่งก็สิเป็นคือกันทุกบ้านละมั้งเนาะเด็กน้อยน่ะเห็นบวกน้ำเป็นบ่ได้แล่นใส่รถแหมจากนั้นแม่นบ่น้องจอยกับพากันห่อกับเขามาแต่เฮียนงานคือเก่าค่ะกับพากันกินกับเขาเฮียนงานหลังจากนั้นอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิไปล้างรถแล้วเบิ่งนี่การล้างรถนี่มันคือสบายแท้เอาได้นอนอูเบิ่งเขาเจ้าล้างรถพร้อมบ่เอ้ยชิวไปใส่นี่เอาและนี่จ้าขอขอบคุณรีวิวจากพี่ทาวินีเด้อจ้าลองแล้วจ้ารู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้บอกเลยค่ะผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮามันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จริงๆผิวหน้านะยิ่งตอนนี้ใกล้ช่วงหน้าแล้วแล้วยิงผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเราเอาอยู่ค่ะใครที่หน้าแห้งบอกเลยว่ามันเลิศบอกคักผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยและนี่อาจอยกำลังสิกลับระยองพอเพิ่นก็แกล้งลูกสองคนเด้ไปไปสุติดอาสูปะนั่นสู้กลับไปปทุมน้ำอาสูเลยว่าซั่นว่าอีย่านได้ไปให้ว่าซั่น <laughs>